Canva เขามีแบบ หมวดหมู่ของ Element ของการใช้งานสื่อสารนะเยอะมาก
Element เนาะ
ทั้งทั้งทั้งฟอนต์ฟรี ทั้งตัวกราฟิกฟรี ภาพถ่ายฟรี วิดีโอฟรี อะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียงด้วยอืม
เสียงฟรี ใช่ครับ หรือแม้แบบว่าการแบบไอ template ฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพาไปดูครับ
ผมสมมติ
ก็คือ
อืม
อย่างนอกจาก template ที่ทาง Canva เขาเตรียมไว้ให้อะครับ ไอรูปรูปที่เขาโชว์อยู่พวกนี้ครับ เมื่อก่อนถ้าผมทำงานนะครับ เวลาเราเลือกใช้รูปหรือว่าเลือกใช้ฟอนต์นะครับ
เออใช่อืม
มันมีความค่อนข้าง เอ่อ sensitive มากครับ มีความน่ากลัวในเชิงที่ว่าเราจะโดนฟ้องไหม
อืม
เอ่อรูปที่เราใช้เราจะเราไปเอารูปของใครมาหรือเปล่า ฟอนต์ที่เราใช้เป็นฟอนต์ที่เสียตังค์ไหมฟรีไหมอะไรเงี้ยครับเอ่อตัวอันเนี้ย Canva เขาก็เหมือนแบบผลักเรื่องนี้ออกไปให้เลย ก็คืออะไรที่ถูก create ด้วย Canva ครับ อย่างเช่นปุ๊บผมเลือกตัวโปสเตอร์นี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ
โอ้ยคือแต่ก่อนอะจะว่าไปก็คือต้องไปหารูป stock photo
ใช่ครับ หารูป Stock Photo Stock Photo ก็ต้องเสียเงินนะครับหรือว่า
หลายที่ เลย อืม ต้องไปจ่ายเงินที่นู่นที่นี่
ใช่ครับ
โอ้
แต่ว่า Canva เขามีแบบหมวดหมู่ของเรียกว่าอะไรดีครับ เรียกว่าเป็น Element ของการใช้งานสื่อสารนะเยอะมาก
อืม element เนาะ
ทั้งทั้งทั้งฟอนต์ฟรี ทั้งตัวกราฟิกฟรี ภาพถ่ายฟรี วิดีโอฟรี อะไรอย่างเงี้ยครับ
เสียงด้วยอืม
เสียงฟรี ใช่ครับ หรือแม้แบบว่าการแบบไอ template ฟรีอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมติผมเอ่อเลือกมาที่ภาพถ่ายเงี้ย แล้วผมต้องการภาพที่ผมจะไปใช้ในงาน royalty ของผมเนี่ย ผมเลือกว่าเป็นแบบว่าเหมือนตึกสูง สมมติตึกสูง ผมอยากได้
ตึกตึก
ตึกสูงครับตึกสูงนะ
ตึกสูง
ผมอยากได้ background ที่มันเออมันดูแบบมันมันดูแบบสวยงามกว่านี้ สมมติผมผมว่าตึกสูงกรุงเทพกรุงเทพก็มีนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นแบบเหมือน location กรุงเทพเลยอ่ะสมมติผม search ว่าขออ้างอิงมหานครด้วยนะครับ ตึก
ต้องตึกไหมตึกมหานครเนาะเพราะเราอยู่หน้าตึกมหานครพอดี
ใช่ครับ เนี่ยครับ
<laughs> ออฟฟิศเรา
ก็จะมีตึกมหานครด้วยครับ
ก็มีเพียบเลย
ใช่ครับ ให้เราใช้เอ่อแล้วพอเราก็ดึงมาสักรูปหนึ่งนะครับ
อ๋อ
มาแปะในตัว template ปุ๊บ มันก็จะเปลี่ยนเป็นตึกมหานครใน
เป็น background
ในเป็น background แต่ว่าเขาว่าจะใส่ฟิลเตอร์ไว้ตามตัว template ที่เขาวางไว้ครับ
อืม
มันก็เลยจะดูเป็นขาวไป
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเราจะมาแก้หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะทำได้ อืม พวกนี้ครับฟรีหมดเลย ทั้งตึกมหานครนี้ใช่ไหมครับ หรือว่าผมต้องการที่จะใช้เอ่อสติ๊กเกอร์กราฟิกที่เป็นเอ่อเทคโนโลยีนะครับ เนี่ยฮะ แล้วผมก็คลิกมาใช่ไหมครับ
อืม
ใส่เข้าไป เพื่อจะทำให้มันดูมีอะไรมากขึ้น แล้วผมก็ใช้ตัวสีเนี่ยเปลี่ยนได้เลยเป็นสีแดงปุ๊บ เนี่ยครับ เป็นสีเดียวกันกับที่ผมอยากจะเป็น
อืม
เป็นสีเดียวกันกับแบรนด์เรา
แต่แต่นี่ยังไม่ใช่แบรนด์คิด
ใช่ครับแต่นี่ไม่ใช่แบรนด์
ใช่ไหม
kit นี่เป็นนี่เป็น
อืม
free resource ที่ทาง Canva เขาให้
ฟรีซอส